เรื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้นันรู้สึกว่าโลกอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปมาก มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีทั้งไวรัส มีทั้งฝุ่น สารอาหารพิษต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าเรามาทางธรรมชาติเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อลูกมากที่สุดอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่แนนนะคะ ศรันย์ภัค ตันติมาสกุลค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งครรภ์เป็นท้องที่สองแล้วค่ะ อายุครรภ์ตอนนี้ สิบแปด วีคค่ะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าพืชมีโปรตีนครบถ้วน เรานึกว่าโปรตีนเนี่ยมาจากเนื้อนมไข่แล้วก็เนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะมีมาจากพืชค่ะ ได้ทราบมาว่างานวิจัยอะค่ะ มีทารกตั้งแต่ในครรภ์จนถึงอายุ สิบเก้าอะค่ะ ได้ทาน plant-based อะค่ะ แล้วเขาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ท้องเนี้ยคือเป็นท้องที่ทานยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนมก็ทานเรารู้สึกผะอืดผะอม ลองหาเป็นนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้อะไรเงี้ย ก็ทานแล้วรู้สึกผะอืดผะอมปากขมปากเปรี้ยวไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้เนี่ยได้มาลองทาน MOMz NATURA ทานง่ายมากๆค่ะ ชงก็ง่าย ทานรู้สึกไม่มีกลิ่นคาว ไม่รู้สึกว่าเรากำลังทานพวกนมหรืออะไรอยู่เลยอะค่ะ MOMz NATURA ทำมาจากโปรตีนจากพืชนะคะ มีเหล็กสูง แล้วก็มีแคลเซียม มีโฟเลตค่ะ เหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆค่ะ สำหรับ MOMz NATURA นะคะ หลังจากที่ได้ทานที่เนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็คิดว่าจะต้องกลับไปทานอีกแน่นอน ส่วน Baby Natural นะคะ ก็คือให้ลูกทานอยู่แล้ว พอได้ทราบว่าสองแบรนด์เนี้ยค่ะ เป็นของเอ่อ Mega We Care ค่ะ ก็ยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อมั่นมากๆค่ะ
MOMz NATURA ดูแลคุณและคนที่คุณรักในช่วงเวลาสำคัญ Mega We Care.